โอ้ นี่ตู้สวัสดีครับ นี่คือตู้อะไรครับนี่ครับ
ตู้กลาง ตู้กลางรถแห่
เสียงกลางรถแห่ ตัวนี้ใส่ซาวเทคครับ
นี่กลางทาง
ทาง โอ้ ขอบคุณครับผม โอ้ เปิดให้ได้ลูกพี่ นี่ขนาดน้ำยังเอกซาวด์เลย ของแท้ โอ้ มันไปแยกเป็นแยกเป็นชิ้นนะครับ ขึ้นรถไปครับ ไปประกอบครับผม ก็มีโล่ ตัวนี้ส่วนประกอบดอกลำโพงครับ
รถแห่ต่างหาก ทีมรถแห่ต่างหาก คนละทีมกัน
โอ้ โอ้ คนละทีม โอ้ มีฮอดราคาแบบ เรามาชมร้านครับ <coughs> ตอนนี้เรามาชมร้านเอกซาวด์นะครับ ขายเครื่องเสียง ตัวนี้โซนขายเครื่องเสียง <coughs> สวัสดีครับ วันนี้มาไกลนะครับ โอ้ มีจอ นี่โซนประกอบดอกลำโพง
ได้ครบแล้วบ่ ครบเจ้าแล้วบ่
นี่ครับ เสียงแหลมรถแห่
ครบเจ้าแล้วบ่ อันนี้เสียงแหลมครับ คือเสียงใส่ตู้รถแห่
โอ้
พ่อ มีชุดชูชีพอีกไหม
ฮะ
มีชุดชูชีพอีกไหม ป้าอยากเล่นด้วย
อะไรเนาะ
อยากเล่นน้ำ
โอ้ แดดออกแล้วค่อยไป
เป็นรุ่น YCC33
อันนี้ตัวนี้รับผิดชอบเสียง 10
โอ้
10 อย่างเดียว ตัวพุ่นเสียงกราบครับ คนละความถี่กัน
โอ้ ตัวนี้ซ้ำ
10 อย่างเดียว
ซุปเปอร์ไฮ ตัวนี้ไฮ
แม่นครับ รับไปที่เขาโตครับ
โอ้ เฮง 10 10 10 10 ดี สำหรับนักร้องรถแห่ส่วนมากเขาจะมัก 10 10 10 10 10 เนาะครับเนาะ
รถแห่โจทย์คือต้องใส่ลำโพงไฮไลท์ที่สุด แต่มันบ่มีพื้นที่ในการใส่ครับคือเวทีเนี่ย
เนาะ
เวทีแขนสูงไปเลยก็ได้เด้
ครับ แม่นอยู่
โอ้ ลำบาก
นี่กำลังประกอบ เป็นยี่ห้อหยังครับ
อันนี้ก็เป็นของแรมด้าตัวนี้ครับ
แรมด้า
แรมด้า หายากครับแรม หายากมาก
ครับ
ยาก ยากที่สุด เพราะไม่ค่อยมีคนนำเข้าครับแรม
เนาะ
นำเข้ามาคุณภาพบ่ได้เห็น
พ่อมันอยู่ไหน
ถามแม่ ถามแม่ ไป ไป
โอ้ส่วนหมองทึ่งๆเนี่ยเป็นหมองเก็บสินค้าบ่ครับ
แมนล็อกสินค้า
สต็อกสินค้า
กระกองครับกองครับอยากรถแห้งครับว่า
โอ้โรแลนด์
ดูแล้ว
ตัวนี้เอาเตรียมขึ้นรถบ่ครับ
เดี๋ยวรถครับ
หลังจากที่เขาไปพายอยู่ลงรถมาหันครับวันนี้เขาไปเข้าห้องแอร์ตอนนี้ เป็นห้องแอร์ไปต้อนรับตอนนี้โซนต้อนรับอัน
แมนครับเราแขก
แขก
นี่
เจ้าของรถ
ก็เป็นโมดูล power ตัวไม้นะครับ power ตัวไม้
โอ้
โมดูล power ตัวไม้ ตอนนี้ตกคำถึง คือ power
มีแค่ชแนลหนึ่งมาเลยครับ
แมงครับ power ผมมีแบ่งกับโซนเลยครับสามารถซ่อมได้เลย
อืม
ส่วนต้องมาดูในพังกันยกตัวไม้ลงได้เลยไว้เป็น switching ครับไว้เป็นพวกภาค
ครับ
power อย่างกระตามแยกชุดไปเบิด
ครับ
บอร์ดเป็นบอร์ดเดียวกันเด้
โอ
สมม้ติใส่พังปุ๊บก็สามารถเอาบอร์ดนี้ไปเสียบได้เลยครับ
ครับ
เป็นแค่ซ็อกเก็ตสายแพ้เสียบไปเฉย
อืม
power ตัวไม้
อืม power
ออกแบบมาครับ
พัฒนาใหม่
เพื่อมันซ่อมไงจังไหนก็ต้องได้ซ่อมอียี่ห้ออีดีไปไหนก็ตาม
ครับ แม่น แม่นอยู่ครับ
พัง 100% ครับ
ขนาดแอมข้าวก็ยังตาย
พัง 100%
ครับ
มีพวกมีตัวคาดดีบีครับคาดดี
อืม โอ้
นี่ power ตัวอย่างแล้วเพราะว่า
ครับ
ผลิตประทันครับ
ผลิตภัณฑ์
ผลิตประทัน
ขายดี ลูกค้ามาต่อรถแห่ก็รอคิวครับ
แม่นครับ
<laughs> มารอคิวครับ
ครับชุดนี้กำลังคิด
นี่ วันนี้พาลูกรักมา
ศึกษาดูงาน
จำมาที่ละ
ชุดนี้ก็หกแน่ดิ
ครับ
มันเป็นรากขาแข้งเสียงที่หกอะประมาณเนี่ยเพราะว่า
ครับ
เมารถ
คือเฮ็ดประทันอะประมาณเนี่ยครับ
ครับ
ฉันบอกกัน ชิป ยังกว่านี้
12 ล้อครับ
หลายรอบคนมันติดไปน้ำต้อยได้บ่รถใหญ่ๆจริงๆเนี่ย
ส่วนมากก็
เอาเจ้าบนหรือซ้ายจ้างคันไหนเอา
ฮะ
คันน้อยคันใหญ่จ้างคันไหนบนหรือซ้ายอ่ะ
จังหวะเนาะมันไปน้ำซอยได้บ่จะเน้นเนาะ
เอาเจ้าจ้างคันไหนให้ดอกคันน้อยคันใหญ่ดอกบนหรือซ้ายให้ดอก
โอ้
แต่อยากได้คันนี้แล้ว
นั่นแหละเห็นว่า
<laughs>
มันก็ติดดังตอนนั้นมันไปเนาะ
ไอ้พวกตัวไหนใครไม่ใช่บ้านครับ
โอ้ตัวของเครื่องเสียงบ้านบ่ครับนี่ครับ
ใช่บ้านครับ มันมีคอร์ดในโตใน power นะ
โอ้นี่บ่ครับ
แม่นครับ
โอ้มีคอร์ดพร้อม เรามาดูครับมีคอร์ดพร้อม โอ้ปรับง่ายด้วยตัวนี้
แม่นครับงานมาใส่แค่มิกเขาดังแล้วที่นี่ขายดีครับ
โอ้
ขายดี
เราสามารถให้ตัวนึงเป็นเบิดเป็นกลางเป็นแหลม โอ้ เอาไปขับมอนิเตอร์ได้บ่ครับนี่ครับ
มัน ผมออกแบบที่เสียงบ้านไหมครับมอเตอร์มันใส่งานหนักกว่าที่เสียงพี่เอวนี่
แม่นแล้วครับ
แค่ตัว
ทำงานหนักเลยครับ
แม่นครับ
เนี่ยเท่าไหร่คนเนี่ย
ไหนที่บ้านไหน ผมก็ดูราคา
8,800 ครับ 8,800
นี่ปลากำลังสิล่อง power ตัวเดียวไม่ต้องมีคอร์ดไม่ต้องมี EQ
สายเป็นสายบ้านรถของนั่ง
วันนี้จบตัวอย่างเครื่องเสียงบ้านรถแห่ตัวทางรถ
ครับ ครับ
จบตัวอย่างบางเดียว
หิวข้าวก็มีหมองกินอีก
แมนครับ
หิวยาแฝก็มีหมองกินอีก
แมนครับ
โอ้ นี่ครับมองกันบ่อยเชียงแหลม มุตรครับผม ให้ครับ
หลายรอดเดี๋ยวของเจ้าน่ะ
บอกของผมมาวันมาอยู่ครับ แต่ว่ามาตื่นคนอยู่ครับนี่ครับนี่ครับมาตื่นคนได้นี่
อันนี้มันตู้ยังไงน้องกันนะมันตู้ยัง มันขายนี่กับลูกน้องหลักๆครับ
โอ้
มีคนขายอยู่นี่ผมมีที่เฮ็ดคลิป ราคาเนี่ยงงเลยนะผมอ่ะ
ครับ พนักงานในห้างนี่มีจักคนครับไม่ไอ้เบิดตัวเบิดนี่ครับ
โอ้60-70ครับ
โอ้
มาหลายแผนกนะครับอย่างข้างหลังจะร้องตึ้งๆเนี่ยแผนกเครื่องเนี่ย
ครับ ครับ
เออแผนกเครื่องก็แบบปะ
เอาไปเบิ่งครับเนาะเอา นี่บริกล่องเครื่องครับ เราจัดไอ้ซาพาไปชมครับ เป็นส่วนเป็นส่วนครับนี่ตัวนี้ส่วนให้ห้องแอร์ พออยู่
นี่ออกมาแล้วฮอนเบื่อเลยวันไหนฮอนนอกครับ
โอ้
ตีฮิตเตอร์
ตัวนี้ส่วน
ตัวครับ
ประกอบ power amp power amp ครับสวัสดีครับ
ตัวนี้ก็เสียบอร์ดตัวนี้ก็เป็นพวกเสียบงเสียบบอร์ดครับนี่ทั้งหมด้นี่เสียบงเสียบบอร์ด
โอ
ตามมาลงน้องเองงาน
เสียบบอร์ดไฟโอ้
น้องงานร้านขนาดเจ้าผมรับจองด้วยนะ
นี่ครับส่วน นี่ส่วนซ่อมครับ
อันนี้ส่วนประกอบครับส่วนประกอบอยู่นี่
โมเมนต์มาชื่อ
สวัสดีครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ
พกอยู่นี่ครับ อันนั้น
มา
ก็สวยกับมูอย่างรถก็สวยอันนี้
ผมมาสมัครงานครับ
อันนี้สวยกูสวยกับมูได้ปาก
เปิดกระมูเลยโอ้ยสวัสดีครับผม
จ้า ชื่อแนะนำตัวหน่อยชื่ออะไรนะคะ
ชื่อสบาแก้วค่ะ
โอ้
แผนก power นะคะ
อันนี้
ไปไหน power วะครับครับ
ใช่ค่ะ
แม่น
โอ้ power แรงจริงๆนะนี่รุนแรง
แรงมากค่ะ ไฟ
ทันจนน็อตขาด
ลุกคุณละค่ะ
เราจะต้องขาด
นี่เจชบาครับยอดเลย้เจชบายอด
โอ คุณพี่ชบา FC คุณพี่ชบานะ
อันนี้ก็ผัวเจชบาเนี่ยอยู่ด้วยกันแพ็คคู่
โอ้นี่หัว โอ้ย โอ้ยแค่ยุคเกือบผมไม่บอกหยอกคนที่เห็นโอ้ยผมขอโทษที่ไหนนะครับเนี่ย
แพ็คคู่แพ็คคู่
โอ้
แพ็คคู่ครับ
โอ้ตัวนี้
หากันได้มือละพันกว่า2,000
สุด
2 คนอ่ะโอ้รวยครับรวยรวยรวย
โอ้ นี่ครับ Power Amp เอกทราบยังแห้งยังมาเบิ่งแต่คนเห็ดอีกก็แห้งนะครับ รุนแรง
ไงวะ
โอ้ตัวนี้สามเฟสบ่ครับนี่ครับ
บอสนี่ธรรมดาครับฟังในบีฟังในบ้านธรรมดาครับ
ธรรมดา โอ้โทษครับ
โอ้หลายอย่างครับมันก็เป็นล็อกเคียง
โอ้นี่ครับ นี่มีฮอตสโคปวัด
นี่นะครับ
ตัวนี้ห้องโซนประกอบ Power Amp นะครับเรา ซ่อมก็อยู่นี่ครับ
อยู่นี่ครับซ่อมอยู่นี่
นี่ โซนประกอบแล้วหนึ่งตัว
ห้องแดงออกได้คนน่ะ เรื่องตองกีฬาหลายใช่ไหมเนี่ยประเด็นพวกเสียบอร์ดก็หายเลย
ธรรมดาเต็มมื้อนี้ลาวันนี้วันอาทิตย์เนาะ ครับเฮ็ดทุกมื้อบ่นี่ครับ
ทุกมือครับไม่หยุดสต็อกตู้ลำโพง
นี่ครับสต็อกตุ้มพง ใครอยากได้ตุ้มพงครับมาซื้อเอกซ่านี่มีสต็อกเบิดครับโอ้ตู้แขน งามงาม นี่ส่วนผลิตตุ้มพงโอ้ ตัวนี้ตู้รถแห่ครับ โอ้ CMC เลย นึกว่าจะมาเลยแกะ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 กูไม่ที่สัตว์
แล้วครับ
<laughs> พวกแล้วไงนะครับเนาะ
งาน
CMC เขามีสองเครื่องครับ
สามครับมีสามเครื่อง
สามเครื่องครับ
งานแค่นี้อยู่ทั้ง
โอ้ยวันนี้ทุนเนาะโอ้สามเครื่อง นี่ตอนนี้เขากำลังตัดครับ ตู้รถพวกรถแห่ โซ่เฮดสีครับ
กำลังขยายโรงงานตู้ครับใหญ่ของเรา
ครับ
บ่พอเฮ็ด
เนาะ โอ้ยงานบางทีวันอาทิตย์ที่เขาจะให้โอที่เขาบ่ครับ
เท่าไหร่เจ้านี่เป็นงานเหมานะครับ
เป็นงานโอ้เหมาไว้เลย
ไม่งานเหมา
โอ้เหมาไว้
ตู้ power เหมาทุกอย่าง
มันจะบ่ได้ยากมันเนาะ
ไม่แค่นี่แหละรายวันธรรมดา
โอ้
ในห้องสอบลำโพงเนี่ยห้องสอบลำโพง
โอ้ องค์ประกอบลำโพงครับโอ้
สอบลำโพงนะครับแต่ลำโพงมีสอบเรื่องต้อง
สม
คุณพ่อ
หายากเฮ็ดเน็ตเวิร์กอยู่
บอยใจชูชีพ
เน็ตเวิร์ก
เบิ้ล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 แข็งเบิ้ลแข็งแข็งไม่ได้ถอดแข็งเลย สองตัวเลย สำคัญสุดคือ QC สินค้าครับ
ครับ
สำคัญมาก
QC นี่แผนก QC ต่างหากบ่ครับ
แม่งครับก้อนแพ็ค QC ก่อนครับแต่ถ้า QC ว่าพันเนี่ยเขาก็ไปออกเก็ตไม่ใช่ตะแกรงไม่ได้เห็นไหมครับตะแกรง
โอ้ โอ้มันดุนเนาะ นี่คนจะมาซื้อตู้ลำโพงเอกซาวนี่ รับประกัน โอ้ ตัวนี้ส้น
อันนี้กลาง8 นิ้ว 8 นิ้ว น้องมาน้องประมาณพักประมาณเที่ยงน้อยๆครับ
ครับ
ลูกค้าหาร้าน มาเอายังอ่ะ เอาเจ้าไปเจ๊กันไหน เอาเจ๊กันไหน อันนี้คันมาก คันมากว่าเอา เดี๋ยวขอแค่แหลมแค่แหลมมัน แค่แหลม
ซาวเทค
เดี๋ยวผมเอาไปก็ได้เจ้าเอาตู้เบรกถึงแล้ววันแถวหน้าน่ะ เดี๋ยวขึ้นมา ขึ้นมา วันนี้ผมขอแค่แหลมก่อนแค่แหลมหนึ่งแหลมหน้าพอนี่ขึ้นมาแล้วแล้วมันเจ้าขึ้นเบรกได้แล้วเลยเดี๋ยวผมจะแหลมมันลากไปให้ ก็มาดูครับเมื่อกี้เด็กแค่แสงบ้านเนาะ
ครับ
วันนี้มันรถเทกแล้ว นี่กำลังพงซาวแท็กไหนมีหลายแบบนี่จะซาวแท็กซาวแท็ก
ครับ
วันนี้นี่โอเลยตัวนี้เป็นนี่โอ
แล้วตัวนี้แล้วแต่ลูกค้าสั่งกันบ่ครับ
แม่ก็ได้ลูกค้าจ้างครับตัวนี้เป็นนี่โอ
โอ้8.9แห้งกันได้นี่
แพงครับดอกนึง สมาลูกค้าสั่งลูกค้าซื้อเองครับจ่ายเงินเอง
ตัวนี้เขาสั่งมาเอง
งั้นครับ
ตัวนี้ต้องต่อขนานบ่ครับ
ขนาดครับ ขนาด
โอ้
เพราะว่าผมโหลดได้2 โอห์ม
2 โอห์มเลยบ่ครับ
งั้นครับ สายกับสายเงิน
ตัวนี้เป็นตู้สายเงิน
ครับสายเงิน เป็นไอ้จูน แน่นเกินนะหรือว่า เป็นเชื่อมดีพูด นี่ก็โค้งเลยครับ
โค้งแหลม โอ้ตัวนี้กลางตัวกลาง
เป็นมิดไฮมิดไฮกลางครับแมนครับมิดไฮกลาง
มีให้ ตัวนี้พวกซูเปอร์ไฮบ่ครับ
แมนครับ แต่เฮ็ดนี่ว่า แจ็คอยู่แจ็คนี่มากสายมากยัง มากสายพ่อก็เสียบเสียบเสียบตาม้มากอย่างเลยครับไว้
โอ
แล้วก็ไปเสียบแล้วบ่รู้อะไรไปเนี่ยบ่เรียกง่ายครับนี่ผมวางแผนคือสุดล่างที่สุดล่างเดี๋ยวได้ตู้เตอร์ให้ข้างล่างอย่างเดียวครับ
<laughs> เนาะ ครับ
ยกขึ้นยกขึ้นแล้วเลย
โอ้
จากตู้เนี่ยผมก็จูนมีโปรแกรมมาแล้วเขาไม่ได้อย่างมากมายครับ
โอ้เพราะว่ามันก็เฮาก็เฮ็ดอันซิดเก่าเซตเก่า
แมนครับ แมนครับยกไปป๊อบก็ยิงโปรแกรมเข้า แล้วเลยครับไม่ได้อย่างมากมาย
นี่ครับเทคโนโลยี นี่ครับส้นกาแฟครับนี่ครับ เครื่องดื่ม อาหาร นี่ครบอีดี ยังครับนี่ครับ
ฮะ
ยังครับบ่ได้เฮ็ดนี่ครับ
กำลังเฮ็ดรีสอร์ทอยู่ครับผม
ยังรีสอร์ทอีก
<laughs> ลูกค้ามาแน่นอนครับ
เนาะแม่นอยู่ครับ
มาแล้วแค่ลูกค้าเนี่ยมารอ
แม่นอยู่บางเทื่อมาถาเอารถจังซี่เนาะว่าบางเทื่อเขาอยากเบิ่งรถ แม่นเป็นความคิดที่ดีครับ
แม่นครับ ถ้าคุณโคกนะถ้าคุณโคกนะถ้าฟังโคกนะเฮ็ดแล้ว
ครับ แม่นครับหมดก่อนผมก็ถ่ายบางลง YouTube
โคกนะ
เหรอโอ้ ดีใจครับวันนี้ได้มาเยี่ยม อู่เอกซาวครับชัยภูมิวันนี้ครับ
ตัวนี้งอมครับเพราะว่า
ครับ
ทำงานดึกทุกวันด้วยนะ
ถึงทุกวัน
งอมครับ
มอลำมูเลยครับอยู่นี่
หมอลำโมตอนแกล้งทุกมื้อ
ตอนแจกกูมือ โอ้เสียงกลางครับ เอาคลิปเดียวไว้สวัสดีครับขอบคุณหลายๆครับทุกท่านที่มาติดตามรับชมครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม